ดิฉันยังตกใจดิฉันก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดออกมาเห<อ>มือนกัน,มน <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดกันถึงขนาดนี้นะคะเขาเล่าละเอียดมา,าเราอีกเขาเล่าละเอียดมา,า <laughs> ก็ต้องบอกว่าเ,าเป็น,เป,นเป็นความตั้งใจหนึ่งสําหรับการทํางานอยู่แล้วค่ะคือทุกการทํางานเชื่อว่าเราก็อยากพัฒนาตัวเองเนาะทีนี้คือการก้าวในสเต็ปที่โตขึ้นเนี่ยเบื้องหลังก็เป็นเรื่องที่เราสนใจอย,อยู่แล้วอะค่ะทีนี้อาจจะมีโอกาสที่ประจบเหมาะแล้วก็พอดีกับการได้มาทําละครให้กับทาง ต้อง8เองด้วยค่ะก็เลยแบบอ่ะโอเคลุยกับการเป็นบทบาทผู้จดัดดูเพื่อเพื่อ,อสร้างสรรค์งานใหม่ๆในแบบที่เป็นสไตล์เราด้วยค่ะเรื่องแรกเระบอกดีไหมคะหรือว่าตประจับยังไงบ้างเรื่องแรกต้องบอกว่าชาร์เลนจ์นะกันเพราะว่าคือพอเราอยากจะใส่อะไรที่มันแตกต่างอะเนาะกลายเป็นว่าสิ่งนั้นก็อยากทําสิ่งนี้ก็อยากทําอ่ะผีก็มาพีเรียดก็มีคอนเสิร์ตก็มีอะไรเงี้ยซีทีเอ็กอะไรเงี้ย นักแสดงก็เยอะค่ะคือมันก็เลยเป็นความท้าทายของเราว่าคือถ้าจะทางานออกมาชิ้นหนึ่งให้กลมกล่อมแต่มีความหลากหลายเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของเราที่มันต้องเรียนรู้แต่ถามว่าการทํางานแบบมีตะกุกตะกักไหมคือต้องบอกอย่างนี้ว่าเชียร์ค่อนข้างโชคดีว่าเราได้ทีมงานที่เก่งนะเก่งแล้วกม็มีคนที่พร้อมในการซัพพอร์ตช่วยเหลือร่วมถึงนักแสดงด้วยนักแสดงคือพอทุกคนเล่นออกมาแล้วแต่ละคนมีของอะค่ะมันเหมือนทําให้การทํางานมันราบรื่นไปหมดเลยอะแล้วงานออกมาเราก็รู้สึกหุัญเราก็ดูแล้วก็เราก็มีความสุขอื จริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าสิ่งหนึ่งเลยคือเราพยายามจะดูแลให้ดีที่สุดอะค่ะแต่ว่าพอนั่ง,งานเราต้องเล่นเองเนี่ยบางทีเราเราอาจจะต้อง,อง,องใช่เราต้องอาศัยทีมงานที่ที่ที่ช่วยเหลือเราแต่ก็ต้องบอกอย่างที่บอกค่ะนักแสดงน่ารักมากแล้วก็ทุกคนคือทำงานด้วยใจอะทุกครั้งที่มาทำงานคือมันมันสนุกไปหมดเลยอะคะ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นความโชคดีจังเลยที่งานเรื่องนี้ไม่ง่ายเลยยากมากแต่ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็อยากให้รอชมในคืนนี้ดูเพราะว่า จันถึงพลัสานเนี่ยเชื่อว่ามันจะมีรสชาติใหม่ๆของของละครให้ได้เห็นนะคะคืออาจจะเคยได้ยินคำว่ากระสือเนาะแต่กระสือครั้งนี้เป็นกระสือที่ผ่านการคิดผ่านการดีไซน์นำเสนอในรูปแบบที่มันเป็นอีกทางหนึ่งย้อนไปถึงตั้งแต่โอ้ตั้งแต่ไส้ละไส้ก็แบบมีความแบบฟังก์ชันอะสู้กันได้หรือแบบย้อนไปถึงจุดต้นกำเนิดไม่ใช่แค่มีการคลายน้ำลายอย่างเดียวแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการสอดแทรกการทำความดีการทำความชั่วอะไรบางอย่าง ที่จะผูกเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดมาจนถึงอดีตเอ้ยมาจนถึงปัจจุบันนั่นเลยแบบนี้นะคะค่ะจริงๆต้องบอกว่ากังวลนะกังวลมากแต่แต่ทางนี้ทางนั้นคือเชียร์ก็ค่อนข้างได้ทีมที่ดีจริงๆอะค่ะก็มีมีการช่วยเหลือหรือคือจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นการเรียนรู้ของเราไปด้วยเลยเพราะว่าปกติเราทํางานหน้าฉากเสร็จเนี่ยหน้าที่นักแสดงจบแค่นั้นแต่ตอนนี้เราต้องมาลุยถึงเบื้องหลังซึ่งบอกว่าเราก็เรียนรู้จากสิ่งที่ทีมงานก็สอนเราเหมือนกันค่ะจริงๆการเป็นนักแสดงกับผองจัด ทำไมนะคะแต่ละคาต่างไหม,ไมต่างมาก <laughs> บอกใคระบอกกล้องให้ถึงข้างหลัง <laughs> ต่างมากค่ะต่างมากเพราะว่าภาระหน้าที่ต่างๆเนี่ยถ้าเป็นนักแสดงเราก็รับผิดชอบแค่บทเราคนเดียวแต่พอเป็นผู้จัดมันไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียว ตรงนั้นตรงนี้ทํางานจบกองเสร็จไปท,ำทํำข้างหลังต่อมีการแบบแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างไม่เป็นแบบที่คิดไว้อะไรแบบนี้ค่ะแต่ก็ต้องบอกว่าเชียรสนุกมากแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ทําให้เรื่องนี้ออกมาแบบสมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะเพราะว่าเชียร์ดูงานและเชียร์ก็มีความสุขมากจริงอย่างเรื่องนี้แล้วแสดงก็เยอะคิดเยอะป็นบานปลายไหไมได้กำไร้ดิฉันจับใ,ใจเลยนะก,ก็ ยังมีพออยู่พอกินค่ะ,ะก็ต้องบอกว่าก็ต้องขอบคุณชาแนลที่ให้วิชาบริหารงานกัเราเพราะว่ามันมันก็เหมือนเป็นการบริหารงานในอีกแบบหนึ่งแบบนี้นะคะแต่ว่าแต่ว่าเราก็ม,มีมีวิธีในการเพิ่มลดบางอย่างอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เหมือนเป็นการดูแลก็นั่นแหละค่ะก็ต้องขอบคุณที่ได้วิชาบริหารจากชาแนลจริงๆอันนี้ต้องบอกมันเลยเ เรื่องนั้นเรื่องหน้าก็เราติดตามดูแล้วกันนะคะเรั้งนี้เนี่ยทั้งไต่ะดันน้องชายเขาบอกเขาเหมือนดึงดึงชุเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเขาบอกเขาเออเป็นแม่ดันหรือเปล่าอ๋อแต่ในเรื่องน้องไม่มีบทเลยนะแต่ในเรื่องน้องไม่มีบทเลยคืออย่างเงี้ยต้องบอกว่ากับชูดเองเนี่ยคือเขาจริงๆริงเขามีผลงานมาแล้วเป็นแต่แต่ว่าเป็นผลงานในอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นซีรีส์วายทีนี้พอมาเรื่องนี้เนี่ยมันประจวบเหมาะกับว่าคาแรคเตอร์คาแรคเตอร์หนึ่งเนี่ยเชยรู้สึกมีความเหมาะกับชูด ฉะนั้นแล้วคือพอเราก็เสนอช่องแล้วช่องก็โอเคทีนี้ก็ที่เหลือเนี่ยเป็นหน้าที่ของเขาละว่าเขาจะดึงสเสน่ห์หรือว่าเอาฝีมือออกมาเนี่ยให้อยู่รอดได้ต่อหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แค่เราเอาเขามาเล่นแล้วมันจะโอ้โหมีชื่อเสียงเลยหรืออะไรเงี้ยเชื่อว่ามันทุกอย่างประกอบกันซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็ความเหมาะสมมันเริ่มต้นมาแล้วแต่คุณจะยั่งยืนไหมอันนี้ก็ต้องเป็นเส้นทางของน้องชายเองค่ะ ที่วางแขนะที่ว่าเป็นกนน้ำหวานเราวางไว้เป็นโังโมคือต้องบอกอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วคาแรคเตอร์หลายๆตัวในเรื่องนี้เนี่ยแม้กระทั่งตัวเชยเองนะเริ่มแรกก็ไม่ใช่เชียแต่ว่าทุกอย่างจังหวะประจวบเหมาะมันก็กลายเป็นว่าต้องมาเป็นเราแบบนี้นะคะส่วนในคาแรคเตอร์หนึ่งที่เรานึกถึงพี่โมเองอ่ะเชียอาจจะไม่ไม่ได้เอ่ยแล้วกันนะื่อาเป็นคาแรคเตอร์ไหนในเรื่องนี้แต่ว่ามันเป็นความคิดถึงว่าจู่ๆพอเราจะทํางานขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งอะค่ะมันตั้งแต่เรายังไม่ได้เป็นคนเล่นแล้วนะเรานึกถึงเขา เพราะมันคือความคิดถึงจริงๆแล้วได,ได้ได้มีการติดต่อพี่เข้าไปแต่ว่าในตอนนั้นอาจจะด้วยความไม่สะดวกหรืออะไรหลายๆอย่างอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วคือคือเราก็ไม่ได้กล้าเตืออะไรมากเพราะว่าเหมือนเราเรา,เราพอเข้าใจดีว่าสมมติมีอันนี้เป็นการสมมตินะคะมีบทไหนที่เรารู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เหมาะก,กับเราแต่ถ้าเหมือนแบบมีการมาติดต่อแล้วแล้วเราแล้วเรา อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเอบทนี้มันจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วพอมาติดตอดอ่ออีกเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าอาจจะลำบากใจในการปฏิเสธอะไรแบบนี้นะคะ่ะเราก็เลยไม,ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปตือเขามากนะักอย่างนั้น,นะคะก,ก็เป็นที่เสียดายเหมือนกันจริงๆใจเราอ่ะเราเราคิดถึงเขาอยู่แล้วเราอยากให้เป็นเขาอยู่แล้วแต่ว่า พอพอเขาเซโนมาตอนแรกอะเนาะเราก็ไม่ไม่แน่ใจว่าอาจจะด้วยคิวด้วยหรือเปล่าหรือว่าเอ๊อยากเล่นไม่อยากเล่นมันก็อีกเรื่องหนึง่งอะไรแบบนี้นะคะแต่เราแค่เกรงใจด้วยว่าถ้าสมมุติเขาใจลึกๆเขาอาจจะไม่ไม่ได้อยากเล่นบทนี้เราก็ไม่อยากจะไปแบบเออตือเขาอะไรอย่างเงี้ยมันทงานมันต้องใจหลใช่ใช่มันมีหลายบริบทมันมีหลายปัจจัยในการคิดและตัดสินใจอะคะ่ะแต่ทางนี้ทางนั้นคือแค่แค่เราอยากให้เขารู้อะว่าเรานึกถึงเขาก็พอละติดต่อไปให้ให,ให้รู้ว่าแบบอยากร่วมงานด้วยนะอย่างเงี<ม>้ยค่ะ ใช่ใช่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราคิดถึงแหละแล้วก็เหมือนคนไม่เคยเจอกันนานนะคะแต่เชียก็มาย้อนนึกมันก็ตกใจตัวเองเหมือนกันนะว่าแบบจูอจู่เราก็คิดถึงเขาเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอย่างหลายหลคนที่อยู่ในเรื่องเนี้ยค่ะก็ก็จะผ่านการคิดถึงว่าแบบบางคนเป็นเพื่อนเราหรือบางคนเคยร่วมง,งานกันหรือแบบอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามนึกถึงคนที่เราพอจะเห็นแล้วนึกถึงศักยภาพเขาได้ว่าใครทําอะไรได้บ้างอะคะ่ะซึ่งจริงๆแล้วก็ พี่พี่โมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนนั้นเรานึกถึงจริงๆแล้วก็เชื่อถเข้ามันไม่ใช่เรื่องอะไรนะไม่ใช่เรื่องเออเชียร์แปลกใจนะอันนี้เช่พุ่งกงเชียร์แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าเดิมทีนะตอนนั้นเนี่ยเราเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ร่วมงานกันนานมากแล้วอะอยากหาโมเมนต์อะไรสักอย่างที่ที่เราได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าพอต้องบอกว่าเติบโตกันมาเส้นทางชีวิตบางทีพาให้เราแบบ เหมือนไปทําอะไรในในส่วนของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ทําให้เรากลับมาเจอกันเลยแบบนี้นะตอนนั้นเราก็นึกแค่นี้จริงว่าเอออยากทําอะไรที่มีเวลาได้อยู่ด้วยกันเหมือนเหมือนแต่ก่อนเนาะมันเพราะว่าเราต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นเราเติบโตเราใช้ชีวิตสนุกกันในกองไมาอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละพอเรานึกย้อนไปเราก็ก็ประหลาดใจกับตัวเองเหมือนกันที่ตอนนั้นนึกถึงพี่เขาอืค่ะ โทษนะคะพวกคุณเปลี่ยนโหมดกันแบบนี้ไม่ได้ไปอาบน้ำกันนะก่อนอ๋อโอ้โหตายแล้วดิฉันร้องเหมือนลูกสุนัขเลยค่ะคือมันเป็นความสุขนะมันเป็นความอิ่มเอิจิตใจนะที่เราได้กลับมาอยู่ด้วยกันกับพี่ๆเบนจาค่ะเนี่ยแหละมันคือความคิดถึงอ่ะมันคือสิ่งเนี้แหละที่แบบเรา พอเราไม่ได้เจอกันนานผูกพันกันหรืออะไรก็แล้วแต่19ปีผ่านไปกลับมาวันนี้ยังไงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่คือเหมือนแบบเชียงพูดกับพี่ๆเลยว่ามันไม่ได้เหมือนแบบนักแสดงมารวมตัวกันนะแต่มันเหมือนพี่น้องกลับมาเจอกันนะคะมันเป็นความอบอุ่นที่เหมือนเราเราเจอเพื่อนปถมอ่ะพอเจอเพื่อนปถมเรากลับมาเจอเพื่อนปถมอ่ะไม่เจอกันกี่ชาติเราก็ยังคุยกันได้แบบสนิทใจอะไรแบบนี้มันมันเลยได้เห็นถึงความพังคูอะไรบางอย่างแล้วก็ได้เห็นถึงมุมมองที่ แต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวในแบบของตัวเองบางคนไม่ได้พูดเรื่องนี้ออกมาแต่พอมาพูดมันก็แบบเหมือนมันได้เปิดกล่องความทรงจําอีกครั้งนึงค่ะหมดไปแล้วละค่ะหมดไแล้วล่ะ่ะคนก็าเลย่วันนี้มันร่อองมเรื่องนี้แบบไปดูคลิปเองมันก็เป็นเรื่องที่พูดกันได้เพราะว่าเชื่อว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นมาวันนี้มัน มันคือร้อยเปอร์เซ็นต์ของความเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆอะแต่นตอนนั้นเน่ะจะใครจะรู้สึกต่อกันยังไงมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอะเนาะแต่เราก็มองมันเป็นเป็นเรื่องน่ารักอะเป็นเรื่องน่ารักจริงๆค่ะแต่ก็ตกใจไม่รู้เขาก็ดิฉันยังตกใจดิฉันก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดออกมาเหมือนกันไม่รู้ว่าจะพูดกันถึงขนาดนี้เออนะคะเขาเล่าราละเอียดมาเขาเล่าราละเอียดมาคือ ก็มันก็นั่นแหละเราก็ตกใจจริงๆแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะคือณวันนี้มันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องอ่ะมันกลายเป็นเรื่องแซวกันที่แบบพูดถึงยังไงด้วยกันก็ได้อ่ะอค่ะยิ้ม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 แต่ดิฉันก็จะโดนกับประโยคนี้เสมอว่าผู้หญิงในเรื่องมีสวยๆต้องเยอะ <laughs> ท,ำ <laughs> ทำไมทำไมไ <laughs> ผมสั้นตาดำดำ <laughs> เออ่่คะใช่แต่ทุกคนพูดประโยคนี้ออกมาโดยไม่คิดเลยนะคะตอนนี้สดชื่นดีกับดิฉันทำก็สดชื่นค่ะสดชื่นก็เป็นเป็นสิ่งดีๆที่ที่เราก็ยังรู้สึกว่าเออดีใจจังที่ที่มีเขาอยู่ในแบบนี้ค่ะมันดูกลมกล่อมขึ้นทุกวันเลยมันครอบเรืงแบบว่าถ้าจะเป็นคนเดียวกันแล้วว่าขนาดนั้นเลยก็ก็ดีค่ะก็ดีค่ะเพราะว่าเชื่อว่ามันมันไม่ได้ เป็นเรื่องง่ายเนาะที่คนสองคนจะจะจะเจอกันแล้วพอดีกันอะไรแบบนี้ก็ก็คงต้องดูกันไปนานๆค่ะเพราะว่าณวันนี้ก็ก็ต้องบอกว่าโอเคเชียร์เชียมีความสุขแต่ว่าณวันต่อไปเราก็ต้องปรับตัวกันไปค่ะก็อยากรักษาไว้ให้นานที่สุดค่ะยตอนแรกคนจะบอกว่าไม่น่าจะไปไม่น่าจะเข้ากันได้แต่ณวันนี้มันเข้ากันเกินกว่าคาดไม่ต้องใครมองค่ะดิฉันยังมองเลยค่ะว่าไม่น่าจะเข้ากันได้เมื่อวันนี้ไม่สุภาพนเหมือนกันไม่รู้จัก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นความน่ารักละค่ะเพราะว่า บางอย่างพอไม่ได้อา,อาจจะนิสัยไม่ได้ไม่ได้เข้ากันทั้งหมด100%ตั้งแต่แรกอะไรแบบนี้แต่ว่าคือพอคุณบีเขามีความน่ารักในการที่จะแบบพร้อมจะปรับตัวอะไรแบบนี้เขาก็ทําให้เรารู้สึกเรียนรู้อะไรบางอย่างเหมือนกันว่าเออเราก็พร้อมทําให้เราค่อยๆแบบมองแล้วก็พร้อมจะปรับตัวไปได้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำงานก็รุ้นเนาะเ้กันใ้อานะทุกวันนี้ก็ ไปเรื่อยๆจนถึงเวลาที่เหมาะสมก็ก็ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วกันแต่วันนี้กระสือลังซิ่งออกเป็นวันแรกนะคะไปอีกการรายการไปได้หนาหมาว่าอย่างไรบ้างคุณยังเปลี่ยนโหมดดิฉันขนาดนี้เลยมาว่าอย่างไรบ้างมาว่าอย่างไรบ้างมาแล้วตอเราอยู่แล้วค่ะโตแบบใช้คำว่าแก่แล้วเนี่ยเออปีนี้สามห้าแล้วยคือเราเราไม่ได้มีเขาเรียกว่าเหมือน การกดดันจากจากใครเอามาเป็นตัวกดดันอยู่แล้วต้องใช้คํานี้คือเราก็ยังใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยๆค่ะ,คะเพราะว่าเราก็อาจจะโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทําทั้งสองคนอนะไรแบบนี้แต่ถ้าวันวันไหนไมันจะพอดีจริงๆก็วันนั้นแล้วค่ะแต่ว่าค่ะค่ะว่าคนถามเยอะไหมก็ต้องบอกว่าทุกวันค่ะทุกวันถามจริงๆมาว่าคนถามมาอีกแล้วอ่าีมสตอบยังไงอยู่ว่า คือเขาก็เจอเวลาแบบใครเจอเขาเขาก็ถูกถามเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เร่งไม่ได้ไไดไไดรีบร้อนอะไรกันทั้งคู่อะค่ะเพราะว่าก็ให้ให้จังหวะชีวิตของเราชัวร์ดีกว่าเพราะว่ายังไงแล้วสุดท้ายแล้วมันก็อยู่อยู่ที่เราสองคนด้วยอะไรแบบน,นี้ก็แฮปปี้ไปกันกันไปดิฉันเชื่อฟูสุดท้ายมันเขาดีเขาเป็นคนที่มีแผนมันมีคอมเมนต์เยอะเยอะระวางแผนอะไรเงี้ยตัวคพูดไหเออดิฉันว่าแผนที่เขาวางาาไม่มีทางเล็ดยรอดจากการไม่รู้ของดิฉันได้ต้องมีเนใชจไหม รเราจบับโป๊กเก่งมาจบับโปเฮ้ยเราจับเก่งเราจับโป๊เก่งอยู่แล้วหลอกพี่ชัยไม่ได้ค <c oughs> ่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ